มาวัดพิราม ตำบลพิราม อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ก็มาพ้อต้นโพธิ์คู่อีก ถือว่าเป็นโพธิ์คู่ เพราะว่าพระท่านมหาท่านก็บอกว่า มีต้นโพธิ์คู่อายุหลายกว่า 100 ปี อยู่ในนี้ มาเทื่อที่แล้วผมบ่เห็นเด้ บ่ได้สังเกตนะครับ บ่ได้สังเกต เพราะว่ามาเทื่อที่แล้วบ่ได้พ้อพระอาจารย์เพิ่น มาเที่ยวนี้มาพ้อ นี่นะครับ โพธิ์คู่ ซึ่งทางวัดก็เพิ่นก็ได้เป็น ถือว่าเป็นการรักษาแล้วนะครับ เทปูนรอบๆ ไว้ ต้นโพธิ์คู่ โพธิ์คู่หมายถึงโพธิ์สองต้น ต้นโพธิ์สองต้น นี่ อายุเป็น 100 ปีขึ้นแล้วนะครับ ก็อาจสิเป็นน้องๆ อยู่ที่ขวาวศรีนครินทร์อยู่ แต่ก็บ่ธรรมดา บ่ธรรมดานะครับ เป็น อย่าว่า 100 เถาะไป นี่ เป็นต้นโพธิ์ที่ค่อนข้างที่อยู่กับวัด เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นต้นไม้ที่พี่ๆ น้องๆ ชาวพุทธของเฮาเคารพนับถือกราบไหว้มาโดยตลอด คู่กับศาสนาพุทธ ที่ผมพยายามนำเสนอให้กับพระครูบาอาจารย์ หรือว่าพี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามช่องของผม สุรินทร์ใต้ร่มเงาพุทธนี่ได้เบิ่งได้เห็นกัน นี่คือต้นโพธิ์อยู่ที่วัดพิราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ มาเบิ่งได้ นอกจากสิมีต้นก้ามปูหรือว่าต้นสำสาขนาดยักษ์แล้ว ยังมีต้นโพธิ์คู่อีก นี่คือต้นหนึ่งนะครับ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อยู่ห่างกันจากจุดนี้ไปฮอดหั้น 20 เมตร 10 กว่าเมตรนะครับ ฐาน เป็นคู่นะครับ เป็นคู่กัน บ่น้อยนะครับ นี่บ่น้อย ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในวัด ท่องเที่ยวทำบุญสำหรับพี่น้องชาวพุทธนั่นแหละ นี่อีกเป็นจุดหนึ่งของวัดแห่งนี้ ที่อยากเชิญชวนทุกท่านผ่านไปผ่านมา มาเที่ยวมาชมได้